เขาได้ขับรถเข้าไปยังถนนสายหนึ่งในเวลากลางคืน มันเป็นถนนที่มีเรื่องแปลกๆแบบเดียวกับกฎในกระดาษที่เขาเคยอ่าน ทั้งการเข้ามาของชายแปลกหน้า โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ รถยนต์สตาร์ทไม่ติด เขาจะออกจากถนนเส้นนี้ได้หรือไม่ เชิญรับฟังได้เลย คลื่นสยอง เรื่องหลอนที่ไม่เหมือนใคร รบกวนกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ผมกำลังยืนอ่านข้อความในกระดาษแผ่นหนึ่ง มันเป็นข้อความที่ถูกเขียนด้วยลายมือ เกี่ยวกับกฎและข้อปฏิบัติสำหรับการใช้ถนนที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลนัก กฎและข้อปฏิบัติสำหรับการใช้ถนนหมายเลขเจ็ดศูนย์สาม กฎข้อที่หนึ่ง ไม่ควรขับรถเข้าไปในถนนหมายเลขเจ็ดศูนย์สามในเวลากลางคืน โดยเฉพาะในเวลาหลังเที่ยงคืน หากไม่จำเป็น ควรอยู่ห่างจากถนนเส้นนี้ให้ไกลที่สุด กฎข้อที่สอง หากขับรถเข้ามาในถนนหมายเลขเจ็ดศูนย์สามแล้ว คุณไม่ควรถอยรถกลับไปด้านหลัง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่าได้ขับรถย้อนศรกลับไปโดยเด็ดขาด กฎข้อที่สาม หากคุณใช้ถนนหมายเลขเจ็ดศูนย์สามในเวลากลางคืน คุณไม่ควรรับคนแปลกหน้าขึ้นมาบนรถ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามเปิดประตูให้เขาขึ้นมาเป็นอันขาด กฎข้อที่สี่ หากรถของคุณเสียระหว่างที่อยู่บนถนนหมายเลขเจ็ดศูนย์สาม ห้ามเปิดประตูลงมาจากรถ ให้อยู่ในนั้นจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น กฎข้อที่ห้า ในถนนหมายเลขเจ็ดศูนย์สาม ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ หากพบว่ามีใครโทรเข้ามา อย่าได้กดรับเป็นอันขาด กฎข้อที่หก หากเป็นไปได้ คุณไม่ควรหยุดรถบนถนนเส้นนี้ หากพบเจอตัวอะไรมายืนขวางทาง ให้เลี้ยวหลบ หรือถ้าเลี่ยงไม่ได้ ให้ขับชนร่างนั้นไปเลย นั่นคือข้อความทั้งหมดที่อยู่ในกระดาษแผ่นนั้น เมื่อได้อ่านมันจนจบ ผมก็เผยรอยยิ้มออกมา ผมนี่มันอัจฉริยะจริงๆ ที่สร้างกฎบ้าๆบอๆเหล่านี้ขึ้นมาได้ พอดีว่าช่วงนี้ผมชอบฟังเรื่องแนวกฎแปลกๆ เห็นมีอยู่ช่องหนึ่งใน YouTube มันชอบทำเรื่องแนวนี้ออกมา ว่าจะเขียนส่งไปให้เขาอ่านหน่อย เห็นยอดกำลังตกรู้สึกสงสาร เพื่อจะช่วยอะไรมันได้บ้าง หลังจากนั้นผมก็เดินกลับไปขึ้นรถ เพื่อจะออกเดินทางต่อ ทว่าตอนที่เดินกลับไปยังลานจอด ผมก็ได้พบว่ามีใบปลิวแผ่นหนึ่งมาเสียบอยู่ใต้ที่ปัดน้ำฝน พอหยิบมันขึ้นมา ก็พบว่าเป็นใบปลิวสำหรับปล่อยเงินกู้ นั่นสร้างความหงุดหงิดให้ผมพอสมควร อะไรของมันวะ เห็นว่าผมขับรถญี่ปุ่นถูกๆ แล้วคิดว่าเป็นพวกไม่มีอันจะกินหรือยังไง เมื่อเป็นเช่นนั้นผมก็กวาดสายตาหาไอ้เจ้าของใบปลิว แล้วสายตาก็ไปสะดุดกับชายร่างท้วมคนหนึ่ง ที่กำลังเดินถือกระดาษ คงจะเป็นมันนี่แหละ ที่มาเสียบใบปลิวที่รถผม น้อย แบบนี้ก็ต้องสั่งสอนสักหน่อย ผมยืนซุ่มดูจนรู้ว่ามันขับรถคันไหนเข้ามา พอได้เห็นเข้าก็แอบย่องเอากระดาษแผ่นนั้นไปเสียบไว้ใต้ที่ปัดน้ำฝน ใช่แล้วล่ะ มันคือกระดาษกฎที่ผมเขียนขึ้นมาเมื่อสักครู่ <laughs> หากมันได้มาอ่านเข้าแล้วก็ต้องกลัวจนหัวหดเป็นแน่ เมื่อจัดการทุกอย่างเรียบร้อย ผมก็เดินกลับมาขึ้นรถอย่างอารมณ์ดี น่าเสียดายที่ผมมีเวลาไม่มาก อดเห็นหน้ามันตอนที่ได้อ่านกฎในกระดาษที่ผมเขียนเลย เวลาได้ล่วงผ่านมาจนถึงช่วงใกล้หัวค่ำ จี พี เอส บอกผมให้เลี้ยวรถเข้าไปในซอยแห่งหนึ่ง มันเป็นซอยที่ไม่ใหญ่มาก มีถนนกว้างสองเลน สองฝั่งทางเป็นป่ารก แทบจะไม่มีสิ่งปลูกสร้างให้เห็น อ๋อ ผมลืมบอกไป ตอนนี้ผมกำลังเดินทางข้ามจังหวัด จะหลงเข้ามาอยู่ในถนนแบบนี้มันก็ไม่แปลกเท่าไหร่หรอก และเมื่อผมได้ขับรถไปเรื่อยๆ ก็ได้พบว่ามันเป็นซอยแบบเดียวกับที่ผมจินตนาการตอนเขียนกฎ ให้ตายสิ รู้สึกขนลุกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วยิ่งขับรถเข้ามาตอนกลางคืนแบบนี้ ยิ่งเหมือนกฎที่ผมเขียนเข้าไปใหญ่ ถ้าว่าในระหว่างนั้นเอง ก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น ขณะที่รถของผมกำลังแล่นไปตามทาง จู่ๆก็ได้มีร่างหนึ่งวิ่งเข้ามาตัดหน้า สัญชาตญาณสั่งให้เท้าของผมเหยียบเบรกกระทันหัน เกิดเสียงครูดกับถนนดังเอียด เข็มขัดรัดร่างของผมไว้แน่น เมื่อกี้มันบ้าอะไรกันวะ เมื่อตั้งสติได้ ผมก็เงยหน้าขึ้นมา แล้วก็ได้พบร่างหนึ่งกำลังยืนเคาะอยู่ข้างกระจก ช่วยด้วยครับ ช่วยผมด้วย ตอนนั้นผมสะดุ้งตกใจ อีกฝ่ายคงจะเป็นคนที่วิ่งตัดหน้าผม เขาเป็นชายผมเผ้ารุงรัง แต่งตัวมอมแมม และดูไม่น่าไว้วางใจเอาเสียเลย ได้โปรดเถอะครับ ช่วยผมด้วย ช่วยพาผมออกไปจากถนนเส้นนี้ที เมื่อได้ยินเช่นนั้นผมก็รู้สึกเห็นใจอย่างบอกไม่ถูก เขาคงติดอยู่ในถนนเส้นนี้มาสักพักแล้ว การได้ช่วยเขาออกไปคงเป็นเรื่องดี ก็ได้ครับ ผมว่าพร้อมกับปลดล็อกประตูรถ หลังจากนั้นผมก็รับชายแปลกหน้าขึ้นมานั่งเบาะข้างคนขับ พอได้ซักถามว่าเขาเป็นใครมาจากไหน ก็ได้คำตอบว่าเป็นคนที่อาศัยอยู่ในวัดแถวนี้ แต่ถูกพวกเด็กวัยรุ่นแกล้ง เอามาปล่อยไว้ในซอยเปลี่ยว ยิ่งได้รู้เช่นนั้นผมก็ยิ่งรู้สึกเห็นใจ ชีวิตของเขาก็ลำบากพอแล้ว ยังมาเจอไอ้พวกเด็กนรกนั่นอีก ผมก็เลยบอกว่าจะอาสาไปส่งที่วัด พอชายแปลกหน้าได้รู้เช่นนั้นก็ยิ้มออกมาไม่หุบ หลังจากนั้นรถก็แล่นต่อไปเรื่อยๆ แต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นผมคิดยังไง ถึงได้นึกไปถึงกฎในกระดาษที่ตัวเองเขียนขึ้นมา กฎข้อที่สาม หากคุณใช้ถนนหมายเลขเจ็ดศูนย์สามในเวลากลางคืน คุณไม่ควรรับคนแปลกหน้าขึ้นมาบนรถ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามเปิดประตูให้เขาขึ้นมาเป็นอันขาด ไม่เอาน่า มันก็เป็นแค่เรื่องที่แต่งขึ้น และผมก็เป็นผู้ที่เขียนมันเอง คงไม่เกี่ยวกับสถานการณ์ในตอนนี้หรอก แต่ถึงจะคิดเช่นนั้นบรรยากาศสองฝั่งข้างทาง ก็ทำให้ผมอดคิดไม่ได้ ตั้งแต่ขับรถเข้ามา ผมก็เจอแต่ป่า ความเจริญแทบไม่มี อีกทั้งตอนที่หันมองชายแปลกหน้า ก็พบว่าเขากำลังนั่งยิ้มแปลกๆ ให้ความรู้สึกขนลุกพอสมควร นี่มันบ้าอะไรกันวะ ผมชักจะกลัวขึ้นมาแล้วสิ เอาแบบนี้ดีกว่า เพื่อความปลอดภัย ผมน่าจะโทรไปบอกเพื่อนว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน เผื่อผมหายตัวไปมันจะได้ออกตามหาได้ถูก แต่ในตอนที่กดโทรออกก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นจนได้ ปรากฏว่าโทรศัพท์ของผมไม่สามารถโทรออก ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าในถนนเส้นนี้ไม่มีสัญญาณ เอาเฮ้ย ผมอุทานออกมาอย่างไม่รู้ตัว เดี๋ยวนะ จะว่าไปแล้วในกฎที่ผมเขียนก็มีข้อหนึ่งที่บอกว่า ในถนนเส้นนี้ไม่มีสัญญาณนี่หว่า อะไรกัน นี่มันจะตรงกันเกินไปหรือเปล่า มันทำหัวใจของผมเต้นดังตุบตับ เป็นไปไม่ได้หรอก ต้องเป็นเรื่องบังเอิญแน่ๆ แต่ความวัวยังไม่ทันหาย ความควายก็เข้ามาแทรก ปรากฏว่าหลังจากผมขับรถต่อไปได้ไม่นาน จู่ๆเครื่องยนต์ก็ดับกลางอากาศ ส่งผลให้รถของผมต้องหยุดจอดอยู่กลางถนน อะไรวะเนี่ย ผมร้องขึ้นมาอีกรอบ ทำไมมันต้องมาเกิดอาการตอนนี้ด้วย อะไรมันจะซวยขนาดนี้ ถ้าว่าหลังจากความโมโหได้หายไป ผมก็ต้องรู้สึกขนลุก จะว่าไปแล้วไอ้เรื่องรถเสีย ก็ตรงกับกฎที่ผมเขียนเลยนี่หว่า กฎข้อที่สี่ หากรถของคุณเสียระหว่างที่อยู่บนถนนหมายเลขเจ็ดศูนย์สาม ห้ามเปิดประตูลงมาจากรถ ให้อยู่ในนั้นจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น นี่มันบ้าไปแล้ว ทุกอย่างตรงกับกฎหลายข้อที่ผมได้เขียนไว้ จะบอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ มันก็ไม่น่าจะบังเอิญขนาดนี้ ให้ผมช่วยซ่อมไหม จู่ๆชายแปลกหน้าก็เอ่ยขึ้นมา หืม ผมหันไปจ้องสบตาเขา คุณซ่อมรถเป็นเหรอ สบายครับ ตอนอยู่วัดผมก็ซ่อมรถประจำ อาการแบบนี้ไม่น่าจะมีอะไรมาก ผมแก้แป๊บเดียวหาย จะจริงเหรอ ผมยังมีความรู้สึกลังเลในกฎของผม มันบอกไว้ว่าห้ามเปิดประตูลงจากรถไม่ใช่เหรอ การที่เขามาขอซ่อมแบบนี้ก็แสดงว่า อ้าว จะไปไหน ผมร้องถาม แต่เขากลับเปิดประตูโดยไม่สนใจ ปล่อยให้ผมนั่งอ้าปากเหวออย่างทำอะไรไม่ถูก พอเป็นแบบนี้ จะให้เขาลงไปตัวคนเดียวคงไม่ใช่เรื่องดี ผมจึงต้องจำใจ เปิดประตูลงไปยืนข้างๆ ชายแปลกหน้าเปิดกระโปรงขึ้น ทำท่าเช็คโน่นเช็คนี่ พอผมถามว่ารถเป็นอะไรเขาก็บอกว่าเกี่ยวกับหม้อน้ำแต่สิ่งที่ผมเห็นเขากำลังเช็คอยู่ดันเป็นแบตเตอรี่อะไรของมันวะ ผมชักจะสงสัยในฝีมือของไอ้ช่างประจำวัดคนนี้เสียแล้ว แต่ในระหว่างนั้นขณะที่ผมกำลังยืนส่องแสงแฟลช จู่ๆก็มีลมวูบหนึ่งพัดเข้ามาทำให้ผมรู้สึกหนาวสั่นไปทั้งร่าง นั่นมันลมบ้าอะไรกัน แล้วเมื่อผมได้หันไปรอบๆก็ได้พบว่า พุ่มไม้สองฝั่งทางกำลังสั่นไหวๆ ผมรู้สึกขนลุก พุ่มไม้เหล่านั้นสั่นได้อย่างไร เป็นเพราะลมแรง หรือว่ามีตัวอะไรซ่อนอยู่ข้างหลังกันแน่ พอคิดได้แบบนี้ผมก็ยิ่งกลัวเข้าไปอีก ไหนจะบรรยากาศชวนขนลุกไหนจะเพื่อนร่วมทางแปลกๆไหนจะกฎในกระดาษที่ผมเขียน ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันไปหมด จนผมชักไม่แน่ใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทว่าในขณะที่ผมกำลังรู้สึกกลัว ก็ได้มีเสียงดังขึ้นมาจากโทรศัพท์พอผมล้วงหยิบมันออกมาก็ได้พบว่าเพื่อนของตัวเองเป็นผู้โทรตอนนั้นผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากอย่างน้อยก็ได้ติดต่อคนรู้จักแม้มันจะเป็นเพียงแค่การโทรก็เถอะ แต่ในขณะที่ผมกำลังจะรับสายจู่ๆก็มีอีกหนึ่งความคิดผุดขึ้นมาในหัว ไม่ใช่อะไรหรอก เกี่ยวกับกฎที่ผมได้เขียนนั่นแหละกฎข้อที่ห้า ในถนนหมายเลขเจ็ดศูนย์สามไม่มีสัญญาณโทรศัพท์หากพบว่ามีใครโทรเข้ามา อย่าได้กดรับสายเป็นอันขาด แย่แล้วมันตรงตามกฎที่ผมเขียนเอาไว้เป๊ะเลย และถ้าจำไม่ผิดก่อนหน้านี้ยังไม่มีสัญญาณเลยนี่ แล้วในตอนนี้เพื่อนของผมมันโทรเข้ามาได้อย่างไร พอคิดได้เช่นนั้น ผมก็รีบทำการตัดสาย กูไม่หลงกลหรอกลูกไม้โง่ๆกฎนั่นผมเป็นคนเขียนขึ้นมาเองทำไมจะไม่รู้ล่ะ แต่เมื่อผมหันกลับไปด้านข้าง ก็ได้พบภาพอันน่าตกใจ ปรากฏว่าชายแปลกหน้ากำลังจ้องมองเข้ามาที่ผม ในมือของมันถือแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ที่เพิ่งถอดออกมาจากรถ เฮ้ยคุณทำบ้าอะไรวะ แต่เขาไม่ตอบเอาแต่เผยรอยยิ้มแปลกๆออกมามันทำให้ผมรู้สึกกลัวกลัวเข้าไปถึงไขกระดูก เมื่อเป็นเช่นนั้นผมก็ไม่รอช้าวิ่งสับตีนแตกออกไปตามถนนชายแปลกหน้าคนนั้นต้องเป็นผีหรือไม่ก็ฆาตกรโรคจิตแน่ๆที่ผมคิดพล็อตเอาไว้มันต้องเป็นหนึ่งในสองอย่างนี่แหละให้ตายสิผมเพิ่งรับคนร้ายขึ้นรถมาทำไมผมถึงโง่แบบนี้ ทั้งๆที่ผมเขียนกฎเหล่านั้นด้วยตัวเอง แต่หลังจากที่ผมวิ่งออกไปสักพัก จู่ๆก็สัมผัสได้ถึงแสงสีเหลือง เมื่อได้หันกลับไปที่นั่น ก็ได้พบกับรถเก๋งคันหนึ่งกำลังพุ่งทะยานเข้ามาไอ้รถเก๋งระยำนั่นไม่คิดจะเบรกแม้แต่นิด มันพุ่งเข้ามาชนที่ร่างของผมเต็มๆทำผมกระเด็นหงายเข้าไปในป่าข้างทาง เลือดแดงสดไหลอาบ รู้สึกว่ากระดูกที่อยู่ข้างในน่าจะหักด้วย หลังจากไอ้รถเก๋งระยำชนผมแล้ว มันก็หยุดจอดอยู่พักหนึ่ง น่าจะเป็นเพราะความตกใจกลัว ทว่าตอนที่มันเปิดกระจก ผมก็ต้องอ้าปากค้าง ปรากฏว่า ไอ้คนขับก็คือชายร่างท้วมที่ผมเจอในปั๊ม แล้วมันก็ไม่ได้มาตัวคนเดียวมีเพื่อนอีกคนหนึ่งนั่งอยู่เบาะข้างคนขับแต่ที่พีคกว่านั้น ก็คือในมือของมันกำลังถือกระดาษกฎที่ผมเขียนไว้ ไอ้คนขับว่า เฮ้ดูนี่สิ มันบอกว่าให้ชนคนที่ขวางหน้ารถ ทำแบบนี้ข้าถูกหรือเปล่าวะ เพื่อนของมันพยักหน้า ถูกสิเอ็งทำตามที่กฎบอกไว้ไม่ใช่เหรอไอ้คนที่เราชนเข้าไป คงจะเป็นตัวประหลาดนั่นแหละ เออว่ะงั้นเรารีบออกจากที่นี่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวพวกมันจะฟื้นขึ้นมาภายหลัง ตอนนั้น ผมที่กำลังนอนเจ็บอยู่อยากจะตะโกนด่าบิดาพวกมันสองคน แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นมาก็พบว่ามันกำลังเลื่อนกระจกแล้วรถคันนั้นก็มุ่งทะยานไปด้านหน้า ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าถนนเส้นนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรแต่ผมจะไม่แปลกใจเลยหากมีคนตั้งให้มันว่า ถนนเจ็ดศูนย์สาม ฟังจบแล้วรบกวนกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ